มันจะเริ่มมีจุดดำๆในเลนตาที่เรามองออกไปครับเหมือนเลนตามีจุดดำๆนั้นนานเข้าเหมือนจะมีหยากไย่ดำๆขึ้นมา
ค่ะ
เป็นวุ้นตาเสื่อมการมองการใช้ทำงานนะครับมันจะลำบากนิดนึงกลัวมันจะเยอะขึ้นแล้วมันจะบอดมันจะมืดไปเรื่อยๆมองตัวหนังสือมันก็จะไม่ชัดไปเรื่อย
อื ม ตอนแรกสั่งมาทานกี่กล่องก่อนคะ
ๆสองกล่องประมาณเดือนหนึ่งได้ครับมันมันเริ่มจะดีขึ้นนะครับจะเป็นหยากไย่ตอนนั้นที่มันหนักแล้วครับเป็นหยากไย่แล้วมันก็จางไปจนเหลือจุดดำๆครับคุณหมอก็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นจากการที่แกตรวจสายตาครับอยากให้คนที่เป็นวุ้นตาเสื่อมจุดหยากไย่ดำๆนะครับลองเปิดใจใช้สินค้าตัวนี้ดูนะครับมันมีคุณภาพที่ดีมาก
อ่าฮะ อ่าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบงค์ค่ะ วันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และวันนี้นะคะชิวอยู่กับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่มีภาวะนะคะของโรควุ้นตาเสื่อมค่ะ แล้วเมื่อทานตัวบาลานซ์อีของเรานะคะ ก็อาการดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง และเมื่อทานตัวบาลานซ์อีนะคะ อาการดีขึ้นอย่างไรแล้วบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็ทำงานอะไรอยู่ค่ะ
สวัสดีครับผมสุพจน์หนูรอดอายุสามสิบเก้าปีครับ
ค่ะ
เป็นพนักงานเรือน้ำมัน
เป็นพนักงานเรือน้ำมันคือทำงานอยู่บนเรืออย่างเงี้ยเหรอคะ
บนเรือ
ค่ะคุณพี่ค่ะแล้ว ก่อนที่จะทานตัวบาลานซ์อีอะค่ะวันนั้นเราเราเจอกับสภาวะอะไรบ้างคะ
มันจะเริ่มมีจุดดำๆในเลนตาที่เรามองออกไปครับเหมือนเลนตามีจุดดำๆนั้นนานเข้าเหมือนจะมีหยากไย่ดำๆขึ้นมา
ค่ะ เหตุการณ์เนี้ยผ่านมาระยะเวลากี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ สองสาม เดือนนะ
สองสามเดือนนะคะแล้วมันส่งผลกระทบต่อการงานเรายังไงบ้างอะคะ
การมองการใช้ทำงานนะครับมันจะลำบากนิดนึง
เพราะว่าการอยู่บนเรือมันก็ต้องใช้สายตา
ใช่
มองระยะในในทะเลถูกไหมคะพอเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอ่ะแล้วคุณพี่ก็มีการมาหาคุณหมอ
ครับ ใช่
ค่ะคุณหมอก็วินิจฉัยออกมา
เป็นวุ้นตาเสื่อม
วุ้นตาเสื่อมนะคะซึ่งเราถ้าเราปล่อยไปนานๆมันจะเป็นอะไรไหมคะ
กลัวมันจะเยอะขึ้นแล้วมันจะบอดมันจะมืดไปเรื่อยๆมองตัวหนังสือมันก็จะไม่ชัดไปเรื่อย
อืม คือตอนที่เราไปหาคุณหมอเนี่ยการมองมันก็เริ่มที่จะไม่ชัดแล้ว
ๆใช่
ตอนนั้นสภาวะจิตใจเราเป็นยังไง
ไม่ดีครับไม่ดีมากๆเลย
ไม่ดี นะคะ
กลัวสายตามันจะเสียและบอดไป
ทีนี้พอไปหาคุณหมอคุณหมอเขาให้ได้ให้ยาอะไรทานไหมคะ
เป็นยาพวกวิตามินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
เพื่อบำรุงสายตา
ใช่
พี่มีการดูแลตัวเองยังไงอีกอีกไหมคะนอกเหนือจากที่คุณหมอให้ยาแล้ว
พักสายตาแล้วก็ใช้พวกน้ำอุ่นนะครับครับ
อ๋อก็คือมีการดูแลตัวเองก็คือใช้น้ำอุ่นประคบแล้วทีนี้เป็นไงมาไงคะถึงมาเจอตัวบาลานซ์อี
ผมก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตรีวิวพวกนี้ครับเห็น
ค่ะ
เห็นยอดวิวมันดีครับผมก็เลยสั่งมาใช้
ค่ะ ค่ะถามนิดนึงว่าทำไมคุณพี่ถึงเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเชื่ออาหารเสริมเลยทำไมคุณพี่ถึงถึงลองเปิดใจให้อาหารเสริม
เพราะว่าผมเห็นจากใบรับรองคุณภาพอะไรพวกนี้มันมันการันตีว่าน่าจะโอเคใช้ได้อยู่
อ่าฮะแล้วมาถึงจุดไหนที่คุณพี่แบบว่าคิดว่าเราเราต้องมีตัวช่วยแล้ว
มันมันเริ่มจะไม่ชัดไปเรื่อยๆนะ
เออนะคะมันถึงจุดที่เออเราเราต้องหาตัวช่วยแล้วด้วย
ใช่ครับ
ตอนแรกสั่งมาทานกี่กล่องก่อนคะ
สองกล่องครับ
สองกล่องนะคะแล้วทานไปเท่าไหร่คะคุณพี่หลุนรู้สึกว่าเออสายตาเรามันเริ่มดีขึ้น
ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับมันมันเริ่มจะดีขึ้นนะ
เดี๋ยวช่วยขยายความหน่อยว่าดีขึ้นมันเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นหยักใยตอนนั้นที่มันหนักแล้วครับเป็นหยักใยแล้วมันก็จางไปจนเหลือจุดดำๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
จุดดำๆก็สองกล่องแล้วนะ
แล้วตอนนี้ทานไปกี่กล่องแล้วคะ สองกล่องตอนนี้เป็นอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เหลือแต่จุดดำๆเล็กๆแล้วครับ
อ่านะคะก็คือคิดว่าถ้าทานต่อไปเรื่อยอาการก็จะดีขึ้นแล้วได้มีการกลับไปหาคุณหมอเพื่อเพื่อเช็คอีกไหมคะ
ไปครับ
ค่ะคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างคะ
คุณหมอก็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นจากการที่แกตรวจสายตา
นะคะ ก็เรียกได้ว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆเลยคุณพี่คิดว่าอาหารเสริมเนี่ยตัวบาลานซ์อีมีส่วนช่วยให้วุ้นตาเสื่อมของคุณพี่ดีขึ้นไหมคะ
ช่วยมากเลยครับ
อยากให้คุณพี่ฝากกับคนที่เขา ดูคลิปนี้อยู่เผื่อว่าจะเป็นทางออกให้กับเขาเผื่อเขามีอาการวุ้นตาเสื่อมเหมือนคุณพี่นะคะอยากให้ช่วยฝากหน่อยค่ะ
ครับอยากให้คนที่เป็นวุ้นตาเสื่อมจุดหยากไย่ดำๆครับลองเปิดใจใช้สินค้าตัวนี้ดูนะครับมันมีคุณภาพที่ดีมาก
ค่ะ เต็มสิบคะแนนคุณพี่ให้บาลานซ์อีกี่คะแนนดีคะ
ผมให้เก้าคะแนนครับ
อ่าให้เก้าคะแนนเลยนะคะถ้าเทียบกับราคาพี่ว่าสูงไหมคะกับผลลัพธ์ที่เราได้
อืมผมว่าราคาคุ้มครับกับที่เราทานไปแล้วคุณภาพมันออกมาดีมาก
อ่านะคะก็ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานซ์อีดูแลสุขภาพวันนี้นะคะชิวก็เลยเอาบาลานซ์อีนะคะมามอบให้คุณพี่นะคะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะก็บาลานซ์อีนะคะผลิตจากที่เกาหลีนะคะแล้วก็ส่งตรงมาที่เมืองไทยเลยนะคะบาลานซ์อีนะคะปลอดภัยมีอย.นะคะมีฮาลาลนะคะศาสนาอิสลามนะคะสามารถทานได้ค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะดูแลสายตาบำรุงประสาทนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเคสหน้านะคะที่จะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่บาลานซ์แบรนด์นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชีจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของเคสลูกค้าคนไหนมาฝากกันนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่บาลานซ์แบรนด์นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะวันนี้นะคะชิวแล้วก็คุณพี่นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย